สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิ ชาแนล เราก็จะดูลุงทำงานนะคะ ไปอัปเดตดูว่าลุง ไปดูลุงทำงานกัน ข้าวก็เขียวงามอร่ามตา
ให้เขาให้เขาจะรู้ว่าเราไม่ได้
โอ้ไปจอดรถอยู่นู่นดีกว่า ปอนมาจอดรถอยู่นี่ จอดเอาไว้นี่แหละมันเกะกะคนอื่นเขา อืม ยัง ยังไม่สุกยังไม่สุก
ผมผมก็ได้ยินว่ากล่องมา
กล้องกล้อง
ผมได้ยินว่ากล่องมา
สุดนะคะบ้านที่ร้อนมากก็ได้ขึ้นแผ่นเรียบร้อยค่ะแล้วก็เยอะเยอะมากแล้วนะคะ
ก็ ล้วงลึก ลึกลับสับแตก
เกินครึ่งแล้วนะคะ
ล้วงลึกหลังบ้านโอ้หลังบ้านจะชิดเลยนะ หลังบ้านจะชิดเลยนะเนี่ย
โอ้อันนี้หนามากเลยเนาะ อันนี้หนามากเลยเนาะ
ใช่
เขาเรียกอะไรเนี่ย
แผ่น
นี่นี่นี่ทีแรกคุณตัดเอ่ออะไรแถวนี้แหละทีแรก
ต้นขาม เที่ยที่สอง
งูด้วยค่ะ
เชียงยวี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 
เสียงน้ำ
ฮะ
เฮ้ยไปกลัวอะไรงูพวกเดียวกัน
งู งูมันห่องเสียงคือจักรจันทร์หลอกมาแรกมากมันกิน งูขาไงอยู่
ล่าวอะไรเป็นงูนะ
ปล่อยงูปล่อย ไหมต้องปล่อยอนาคอนดา
เจ้าเลยอยู่หัวจะหันงูนะ
เก้าเจ็ดนะ
ครับ
ทำทาเว้างูที่ไหนได้งูอยังนำเจ้าของ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ไอซิดเขาประทันทะเลาะกับเจ้าอยู่มันเนี่ย
ถ้าเลยถ้าเลยถ้าเราเหรอ
อืม
สองช่อง สองช่อง นานละ พี่แดงก็จะได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ยา
ไม่ใช่ยังเนาะยังยัง
ยังให้มันมืดก่อนพระอาทิตย์
อ๋อมันมืดก่อนนะ โอ้
มันร้อน
อ๋อ อยากเดิน
สองชั่วโมงครึ่งก็ถึง
มีอะไรไหมส้ม
สองชั่วโมงเนาะ
ไม่รู้อ๋อแผ่น
ขับแปดสิบก็พอ
อันนี้ก็จะทำแผ่นแผ่นไม้โซล่าแผ่นไม้ พี่นายถ่าย
โอ้
ไม่ติดใจก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงโน้นจะให้พาไป
พี่นายมาแล้วเมื่อกี้
โอ้
กิน
อ๋อเหรอก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านไหนครับ อร่อยเหรอ
ร้านอะไรตรงบ้านอะไรน้ำดอกไม้อะไร
เหลืออีกไม่กี่แผ่นนะคะก็จะเสร็จ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ๋อตรงตรงนี้น่ะเหรอ
นะคะ คุณก็กำลังเชื่อมเหล็กนะคะ
เนี่ยอร่อย สี่สิบบาท เพราะว่าอะไรเปล่า สั่งมาสองชามคุณเจนก็ตักมาเลยนั่งปุ๊บก็เอาหน่อเลย ได้เส้นมาเต็มเลย
ตรงตรงตรงที่ร้านส้มตำหรือเปล่า
เยอะ ไม่ใช่ ตรงเข้าบ้านไอ้นาดอกไม้แล้วมันจะเป็นโค้งหน่อยนึงมันจะเป็นโค้งหน่อยแล้วอยู่ซ้ายมือ
บ้านสอนสี
ไอ้ที่ว่าไอ้
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
อะไรนะไอ้ที่กลุ่มทอผ้าน่ะ
เขี่ยตัวออกไปข้างในเพื่อไม่ให้มันเป็นสนิมนะครับ ที่ใช้ นะครับ
เดียว
เพื่อ
ที่เดียว
มันเป็นสนิม
ต่อก็จะเสร็จนะคะตามแบบนี้เหมือนที่ลุงพลบอก
ค่อย
หืม
นะคะว่าลุงพลบอก
นี่
เพิ่นก็ได้
พอเจอค้อนปุ๊บ
ปูพื้นแล้วเนาะ
มันมีขีดดัก
รอย
พอดี
ที่ใช้ก็
รอยสนิม
พ่นนะ รอยต่อเนาะ ไม่ให้เป็นสนิม
เนื้อตัวเนื้อของเขาอะมันเป็นรอย แต่เขาไม่เกิดสนิมนะรอยเชื่อม เพราะฉะนั้นเวลาใช้ พ่นสเปรย์ทับรอยตัดนะครับ
รอยเชื่อม
อ่ารอยเชื่อมเนาะ
รอยตัดจังไหนวะมันเชื่อมนะครับ
อ่ารอยเชื่อมนะครับ
นี่
มาแต้มมาแต้ม
อ่าแต้มนะนั่นพิษอีกแล้วเจ้า
รอยแต้มรอยแต้ม
เนี่ยร้อยเจ็ด
ตรง
ร้อยเจ็ด
อันอันนี้เขาไม่ได้เรียกเชื่อมแล้วใช่ไหม
รอยเชื่อมแล้ว อ่า
รอยอะไรกัน
วัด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 ก่อนก็เชื่อมนะบอกว่าน้ำ
แปด
แปดสิบแปดปะ
น้ำร้อนแล้วน้ำตาลลง
แปดสิบเจ็ดจุดหก
เออคือติดสันก็เก่าค่ะ
หืม
แปดสิบเจ็ดจุดหก
เนี่ย เนี่ยเนี่ยมาดู
อ่า นี่ขนาดต้องเรียกให้ชิดไปดูนะครับ
แปดสิบเจ็ดจุดหก
แปดสิบเจ็ดจุดหก
ถูกต้อง
เริ่มจะเริ่มตกมาแล้วหน่อยนึงนะครับ
อุปกรณ์เครื่องมือเยอะมากเลย
ตั้งแต่เช้าใช่ไหมน้องปอน เช้านี่หนาวจัด
เอาไปก็เริ่มร้อนจัด
บ่ายๆอ่าบ่ายๆมายิ่งร้อน เย็นๆมาเริ่มหนาว
ก็มาจากไหน อ๋อเศษที่เหลือเพราะฝั่งนี้ไม่มีแล้ว
ตราบใดที่บ้านพี่รอนยังไม่เสร็จที่จะไม่ลงทุนงานเที่ยงทำนะครับ เพราะว่าจะติดตั้งแต่เช้าทั้งวันไม่มีคำว่าเที่ยงธรรมเกิดขึ้น
ยังไม่เสร็จเลยรอก่อนตอนรุ่งนึง
เที่ยงทำช่วงนี้ไม่มี ไม่มี
บ่ายทำ
อะไรทำไมใช้ครบเลยแต่ละ
บ่ายไม่โดนปลุกแต่เช้าเลย
เฮ้ยถ่ายมาถ่าย
<laughs> ดูตรงแต่เช้าเลย
แล้วมื้อเราปกติมาตาเช้าอีก
อืมมาได้มาถ่ายหน้าไหน
เฮ้ย
พรุ่งนี้เช้าลุงก็
อุ้ยของเจ้าอะไรขึ้นถ่ายแล้วเนี่ย
มา
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เคาะข้างประตูปัง
ไม่รู้
จบแล้วจบแล้ว
ปัง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
แล้วก็สิมาคอนี่ล่ะปึ้งปังปึ้งปังไว้แถวนี้ล่ะ
อย่า
เออ
ถ้าบ่คอดอกประตู
ลืมสั่งที พี Skin ที
แต่ได้ยินเสียงเรามาแต่ไกลๆก็ลุกแล้ว
พี Coffee ในนามของนายโพธิ ชาแนลด้วยนะคะ